การทรงหลีกเร้นเป็นพิเศษบางคราว ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราปรารถนาเพื่อจะอยู่หลีกเร้นตลอดเวลานานกึ่งเดือน ใครๆไม่พึงเข้าไปหาเรา เว้นแต่ภิกษุผู้นำอาหารบิณฑบาตไปให้รูปเดียว การหลีกเร้นเช่นนี้เรียกว่าปฏิสันลีนะ ทรงหลีกบ่อยๆ หลังจากต้องทรงรับแขก แทบหาเวลาพักผ่อนไม่ได้ตลอด ยี่สิบ ชั่วโมงในวันหนึ่ง ในการหลีกเร้นนี้ทรงอยู่ด้วยสุขเกิดแต่วิเวกของฌาน ซึ่งเป็นสุขอย่างยิ่ง ในบรรดาสุขที่จะถือเอาได้ในเมื่อยังทรงมีชีวิตอยู่ แต่สำหรับสาวกผู้ไม่ต้องรับแขกมากอย่างพระองค์ ไม่ปรากฏว่าต้องอยู่ปฏิสันลีนะจำกัดเด็ดขาดเช่นนี้ เนื่องจากธรรมดาก็มีโอกาสอยู่วิเวกมากอยู่แล้วนั่นเอง และในมหาวรวรรคสังยุตตนิกาย กล่าวถึงทรงอยู่ปฏิสันลีนะชนิดนี้นานถึงสามเดือน ออกแล้วทรงแสดงอานิสงส์ของอานาปานสติอย่างพิสดาร